ซึ่งกองทัพอากาศก็ได้จัดอากาศยานเข้าร่วมนะคะอาทิกริฟเฟนสามสิบเก้า รุ่น ซี ดี Alpha Jet เข้าร่วมในการฝึก ส่วนกองทัพอากาศของสาธารณรัฐประชาชนจีนก็จัดเครื่องบินอาทิเครื่องบินจับขับไล่ เจ สิบ ซี เอส และก็ เค เจ ห้าร้อย เข้าร่วมในการฝึกด้วย ซึ่งนอกจากการฝึกด้านการบินแล้วกองทัพอากาศทั้งสองประเทศก็ยังวางแผนที่จะจัดกิจกรรมชุมชนสัมพันธ์โดยรอบพื้นที่การฝึกอีกด้วย ขณะที่เมื่อวานนี้นะคะ กระทรวงกลาโหมของจีนก็ระบุว่าการซ้อมรบครั้งนี้จะรวมไปถึงการฝึกซ้อมสนับสนุนทางอากาศโจมตีเป้าหมายต่างๆทั้งภาคพื้นและประจำการทหารทั้งขนาดเล็กและขนาดใหญ่ โดยการเคลื่อนไหวในการฝึกซ้อมครั้งนี้นะคะก็มีขึ้นขณะที่อีกด้านหนึ่งค่ะสหรัฐก็มีการจัดซ้อมรบในอินโดนีเซียออสเตรเลีย ญี่ปุ่นและสิงคโปร์ในการซ้อมรบประจำปีนะคะซุปเปอร์การูด้าชิลครั้งใหญ่ที่สุดนับตั้งแต่เริ่มต้นมาในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ซึ่งด้านสหรัฐเองก็ประกาศแผนการสัญจรทางอากาศและทางทะเลรอบใหม่ในช่องแคบไต้หวัน หลังจีนสิ้นสุดการซ้อมรบรอบเกาะไต้หวันเคิร์ตแคมเบล
电气车创新发展各创
โดยผู้ประสานงานทำเนียบขาวด้านภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกและที่ปรึกษาของประธานาธิบดีโจไบเดนของสหรัฐ
对地目标实施精准一轮过后，燃气轮快速
ก็กล่าวว่าแม้ความตึงเครียดบริเวณช่องแคบไต้หวันจะเพิ่มขึ้น
汽车对地目标。
แต่กองกำลังสหรัฐจะยังคงบินล่องเรือและปฏิบัติการต่างๆ ตามที่กฎหมายระหว่างประเทศอนุญาต สอดคล้องกับพันธสัญญาที่มีมานานของเสรีภาพแห่งการร่องเรือ ที่ครอบคลุมถึงการบินตามมาตรฐานและร่องเรือผ่านช่องแคบไต้หวัน แต่จะไม่ขอเปิดเผยว่าเป็นช่วงเวลาใดค่ะ
จากสถานการณ์ล่าสุดในพื้นที่ช่องแคบไต้หวันนะครับ เดี๋ยวตอนนี้เราไปพักกันอีกช่วงหนึ่ง